ยิ่งใหญ่กึกก้องอลังการกับงานประเพณี ขอเชิญเที่ยวงานสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยประเพณีวันลอยกระทงณวัดบ้านลาดตำบลบ้านเบิกอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี
มาเรามาช่วยกันรำวงมาลอยกระทงเพื่อขอขมา
กำหนดงานในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ และวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ตรงกับวันขึ้น สิบสี่ ค่ำและวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง มหรสพสมโภชดูฟรีชมฟรีตลอดงาน ภายในงานทางวัดได้จัดให้มีลานบุญลานกุศลขอเชิญบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเพื่อนมัสการปิดทองกราบขอพรหลวงพ่อโพมณีเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวร่วมบูชาขอพรกระทงยักษ์และทางวัดบ้านลาดได้จัดให้มีกระทงสวยงามไว้จำหน่าย
เฮ้ย
ฮัชเชอร์
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้า ใครมาจ๊ะ
ใครมา
ลิเกดีแต่ยังไม่ดังเขาลือจังว่าเล่นดีลิเกพระเอกติดดาวน้องวาวกังวาน มาแล้วจ้า
คืนวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน งานในภาคกลางคืนชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกพระเอกติดดาวคณะวาวกังวาน
เสมือนเกือกทอง รองพระบาทอยู่ใน อานัต ผู้นำ
วันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนชมการแข่งขันเรือสองฝีพายและการแข่งขันชกมวยทะเล งานในภาคกลางคืนสนุกสนานกับสุดยอดรำวงย้อนยุคชื่อดังคณะมะละกอโคราช
เมื่อวาน สวยดี เอาแต่วันเนี้ย สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวาน ดูสวยดี เอาแล้ววันเนี้ย สวยกว่าเมื่อวาน โอ้ยสวยจริงๆเลยสาธุ
ตากล้องยังสวยเลย
นี่เฮ้ยหน้าตาดีเว้ย ว่าไง ดูไม่อิ่มในตาโสภาละพระจันทร์มาผ่อง ไปไหนเห็นใครยืนจ้อง เดินแล้วแต่ตกท้องลองมัวแต่มองตะคองในโรงพาเอ้ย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 จอลำยอง
คณะกรรมการวัดบ้านลาดร่วมกับชาวบ้านวัดบ้านลาดทุกท่านร่วมกันจัดงาน อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ และวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ขอเชิญเที่ยวงานสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยประเพณีวันลอยกระทงณวัดบ้านลาดตำบลบ้านเบิกอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี
มาเรามาช่วยกันรำวง ลอยกระทงขอขมา จุดธูปบอกแม่คงคาที่ที่ผ่านมาลูกขออภัย จันเพ็ญเริ่มสาดแสงท้องฟ้าแดงเผาเทียนเล่นไฟ ประนมมืออธิษฐานลูกขอบนบานเอาไว้ ขอให้เจอคนจริงใจ